Carhartt นะครับผม FUBU ครับผม Levi's In the Attic นะครับ เฮ้ยยาโมโต้เลยเหรอ
แค่หนาๆของพวกไอ้อะไรก็อะไรนะ
โอเค อะไรเตอร์เตอร์อะ
อะไรนะ ไม่จำไม่ได้ปิดประตูให้เถอะ นี่ของถุง
โอ้ย ของฟิวกี่ตัวเนี่ย
100ก็ถูกไหม25 ตัว
โอ้
ถุงนี้ตรงนี้มีความหมาย
ตายแล้วมั้งเนี่ยฟิลแบก
เอาถุงนี้ขึ้นไปก่อนถุงนี้
โอเคถุงนี้มีความหมายใช่ไหม
เออ
โอเค ขอบคุณครับ
ไปวางไว้จะหายปะวาง
รวยเละ
นี่อันนี้
โอเค ตอนนี้เราก็มา เปิดของสต็อกใหม่กันนะครับ ก็มีทั้งหมด 5 ถุงด้วยกัน ก็จะมี 1 2 3 4 แล้วก็ตรงนี้อีก 5 นะครับ เป็นของล็อตใหม่ที่จะเอามาขายนะ ใครที่สนใจนะครับ จะอยู่ในหน้า IG ใต้ลิงก์ description ไม่ก็ search ว่า dadimvifew ใน IG ได้เลย ก็จะมีเสื้อผ้าพวกนี้ก็จะขายอยู่นะครับ ใครที่สนใจก็สามารถเลือกดูได้นะ แต่นี้เราจะมาทำการเปิดเสื้อผ้าล็อตใหม่กันดีกว่า ดูว่ามีตัวอะไร บ้าง ตัวแรกกันเลย โห อันนี้แบรนด์อะไรครับ ผมไม่รู้จักแต่เท่จัดเลยอะ เฮ้ย เท่นะ จินตี้ อันนี้เป็นเสื้อผ้าผู้หญิง 2 ตัวแล้วนะครับ Studio Clip ตกใจนึกว่า Acne Studio นึกว่าของโหด ผ้าแนว outdoor สีฟ้านะครับ ขอดู Active Wear BB นี่ Hollyester ใครหลายๆคนจะเห็นพ่อเราชอบใส่กันนะครับ อันนี้จะเป็นไซส์ M นะ สวยมาก โอ้ยแก๊ป อุ้ยแก๊ป แต่ตัวนี้ไม่ใช่วินเทจนะครับ ป้ายไม่ใช่วินเทจนะ ถ้าวินเทจจะเป็นแก๊ปเล็ก อันนี้จะเป็นตัวปียุคไม่ก็ 90 อาจจะใกล้ยุคตัวใหม่อุ้ยแต่สวยอะตัวนี้นะครับ ตัวนี้สวยมาก อะไรอะแชมเปี้ยน โอ้โห แต่ ป้ายไม่ใช่ตัววินเทจมากนะ แต่ว่าต้องไปดูอีกทีผมไม่แม่นว่าปีที่เท่าไหร่ ดูดิ โอ้โห สวยสวยสวย ทีมฮอกกี้นะครับ อันนี้ใครผู้หญิงที่ชอบ ลาย camo นะครับ ของ Forever 21 เป็นแบรนด์ Pinky นะครับ As No As อันนี้ใครที่เล่นก็สนใจก็หน้าบ้านม่วงเลย ต่อไป Love It โอ้ทรงแนวแบบ military เลยนะเนี่ย มีป้ายด้านข้างด้วย สวยมากเลย โหเป็นทรงทหารนะครับ ตัวเล็ก Military USPP United Paradise อันนี้เป็นแบรนด์แบบว่าเหมือนแบรนด์ผู้หญิงนะ อันนี้คัดโดยป้าผมเองนะ เป็นหุ้นส่วนกัน <laughs> อันนี้ก็สวยครับ โอ้ อันนี้ใครผู้หญิงใครชอบเอว crop นะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าถูกใจวัยรุ่นแน่นอน อุ้ยนี่ผ้านิ่มมากเลยอะ่ะ วันนี้ผ้านิ่มมากครับ อันนี้ไม่มีป้ายบอกว่าเป็นของอะไรนะ สวยมากตัวนี้ Increase แบรนด์นี้ผมไม่รู้จักนะ เป็นผ้าร่มทรงแบบสีน้ำตาลน้ำตาลอะไรอย่างนี้เสื้อยืดนะครับ แนวแบบโอไฮโออะไรอย่างนี้ United Color of Bennett Benation เนาะ อันนี้ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะ ชื่อยาวมาก ตัวนี้เป็นของอะไรครับ H&M อีกแล้วนะฮะ สีเขียวขี้มาสวยดี Simple Beauty นี่เป็นผ้าแบบออกไปทาง canvas canvas ผ้ายีนนะ จะแข็งๆหนาๆสวยสวยสวยตัวนี้สวย หุย Converse สวยมาก สีชมพูนะครับ ตัวนี้ หุยเป็นตัววินเทจครับตัวนี้ ถ้าป้ายอย่างนี้แปลว่าวินเทจนะฮะ ป้ายอย่างนี้คือวินเทจนะ ประมาณ 90 ก่อน80 หรือ 70 ลงไปนะ ตัวแบบนี้โห Anti Rebel Jean โหหุยสวยมาก โอ้โห ดูแขนเย็บมาเหมือนแอร์ไอ้นี่เลยเนาะ Air Force อุ้ยเป็นเอล crop นะครับ เอล crop นะครับเนี่ย ตัวใหญ่นะ ชื่อ Earth Music แบรนด์นี้เคย featuring กับไอ้นี่นะฮะAvirex บ่อย Salidia Salidia โหสวยสวยสวย Buffalo มาแล้วของโหดเริ่มมาแล้ว Buffalo ใครรู้จักบ้าง ใครสาย Y2K หรือสายวินเทจไม่รู้จักนี่ถือว่าพลาดนะ ผมบอกไว้ก่อน JPEGG มันคืออะไรก็ไม่รู้ครับ ผมไม่แน่ใจนะ แต่เป็นเหมือนเป็นมันจะทำ texture ให้มันเหมือนกับหนังกลับนะ แต่ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ทำมาจากหนังกลับ มันเป็นแบบผ้าที่โดนทำให้มันเหมือนหนังกลับเฉยๆนะอันนี้เป็น hoodie สีดำนะครับ ดำล้วนเลยปะเนี่ย อ๋อ ของ Kappa Kappa นะฮะ Castle Free Ride Overwear Outerwear แบรนด์ Outdoor อีกแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นเสื้อผ้า Outdoor นะฮะ อะไรอะ Lack Out ใครรู้จักมั้งครับ Lack Out ผมไม่รู้จัก ลาย polka dot โหซิปอันเท่าบ้าน แม่เจ้า คุณดูดิโหเฮ้ยโคตรเท่อะซิปอันโคตรใหญ่อะ Labiano Fendi นะครับ Fendi ไม่ใช่ Friendly นะ Fendi เสื้อ hood ผ้าบางนะมีลายมันเลยอันเนี้ยบิลมอนคาตัวนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ ผมไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่รู้แต่สวยว่ะคิซาปินผมไม่รู้จักนะ ผมเล่นแบรนด์ลึกก็จริงแต่แบบบางอันก็ไม่รู้จักจริงๆอะ Dandy แดนดี้นะครับ Dandy โอ้โกเจอร์รัก โหเป็น detail ขนแบบสวยๆเลยเป็น Stott and Co นะครับคืออะไรไม่รู้ผมไม่แน่ใจว่าแบรนด์มันคือแบรนด์อะไรแต่มันสวยดีนะอะไรอะงานปักหมดเลยนะครับ โห แบบนี้เป็นงาน arm นะ ติด arm ทั้งตัวเลยนี่เป็น Gap มาอีกตัวแล้วนะครับ Gap มาอีกตัวแล้ว เป็นเสื้อทรงเบสบอลนะครับเสื้อทรงเบสบอลของ Olive Lack Out อีกแล้ว Lack Out นี่สกินมันทุกตัวเลยเนาะเนี่ยดูดิ รูปจักรยาน เฮียแบรนด์จักรยาน ดูดิมีงานปักด้วย Adidas นะครับผม แจ็คเก็ต ตัวเล็กหน่อยนะไซส์ M มั้งไซส์ M มั้งผมว่า ASICS ครับตัวนี้ เป็น ASICS สีดำนะฮะ โหแต่แขนสกรีนแบบโหดเหมือนกันนะอันนี้เป็นของแบรนด์ลีปิปี้เป็นแนวทรง oversize นะครับ เคนไซยามาโมโตะ Up to you เฮ้ยยามาโมโตะเลยเหรอ ไม่ใช่ คนที่เขาแย่งกันซื้อใช่ไหม โหสวยมาก half zip สีแดงออกไปทางส้มๆนะ PPFM ตัวนี้ ดีไซน์ก็สวยดีนะผมว่า ของ GU ครับเป็นป้าย เป็นตัวเสื้อฮู้ดสีส้ม เป็นผ้า cotton ผสมโพลีเอสเตอร์นะจะยืดๆหน่อยเย็นๆสบายๆ Keith Meyer Aesthetic นะครับ ทำสีสนิม Force of Play พลังแห่งการสวดมนต์ หุยลายมันจัดสีเหลือง detail รูขาดทำร้านตั้งใจทำนะของแอดวินนะครับอันนี้เป็นตัวของแอดวินนะ อันนี้ป้าย Vans Off the Wall เดี๋ยวผมต้องไปเช็คดูอีกทีนึงว่ามันเป็นตัววินเทจหรือว่าตัวปีแบบปัจจุบัน GU นะครับของ GU มีแท็กข้าง GU ก็เป็นแบรนด์ที่เขาเล่นกันเยอะเหมือนกันนะ In the Attic นะครับมาแล้วแบรนด์นี้ลูกค้าผมชอบ Blockbuster นะครับโห Blockbuster เลยเหรอ Mickey Mouse นะครับโอ้โห Mickey Mouse อีกแล้ว Most List Mick Bone the this year เชียนี่เสื้อผู้หญิงนะครับจัด สวยจัดชีล่า Nike hoodie นะครับคอลซ่าเหรอคอลซ่านี่ผมไม่แน่ใจนะเป็นของอะไรตัว Tree Can Fall On อันนี้ไม่แน่ใจอันนี้น่าจะเป็นแบบ แบรนด์เสื้อผ้าธรรมดาเป็น Ricky Martin เป็นเสื้อผู้หญิงนะครับตัวนี้ Ghost of Harlem Ghost of Harlem เลยเหรอ Passion ตรงป้ายเป็นหนังนะครับ แบรนด์ของ Capture ซึ่งผมก็น่าจะเป็นแบรนด์มาใหม่อะเนาะ เป็น hoodie นะครับ ทรงแบบมีเป็น hoodie เป็นทรงเสื้อกั๊กหลอก Letter Back Number อ้าว งาน Back Number มาอีกแล้ว อันนี้มีขนแถมมาให้ด้วย ตัวนี้ Tommy Girl นะครับ Tommy Girl ผมไม่รู้ว่าเป็น Tommy เป็นอะไร Tommy Hilfiger หรือเปล่านะ แต่ว่าเป็น ป้ายเขียนว่า Tommy Girl นะครับ G Well Change แม่เจ้า สวยมาก Sky Bomber Freedom นะครับ ไปที่หุ้มไหล่เฮ้ยตัวนี้ผมชอบนะ สวยสวย หนาจัดเลยอะซิปกันน้ำด้วยนะครับ United Gentlemen นะครับ Worker Horizon ดุมเป็นรอยกะลาสี สวยจัดจัด สีแดงนะครับ เจอร์ซี่ โหลายมันจัด เป็นอารมณ์แบบเสื้อหนังในประเทศร้อนปะ detail เหมือนเสื้อหนังนะครับ แต่ว่ามันเป็นผ้าแบบระบายอากาศทั้งนั้นเลยเนี่ยหนังตรงนี้ก็บางนะ ไม่ได้หนาเลยครับ Niko and ตัวนี้แนวคาวบอยผมชอบมาก ตัวนี้น่าจะเป็นไซส์เล็กนะครับ ผมน่าจะใส่ไม่ได้ เดี๋ยวลองไว้ก่อน แต่เสื้อแม่งแฟชั่นดีว่ะ ผมชอบนะ Penfield ครับ Penfield โอ้โห เสื้อแบรนด์ outdoor แต่ตัวนี้เบามากเลยอะ่ะ เหมือนจะไม่หนานะครับ ตัวนี้ไม่หนาเลย รีวายอันนี้แปะป้ายร้านมาด้วยนะ ผมว่าเนี้ยเป็นป้ายร้านของฝั่งญี่ปุ่น ไม่ก็ของประเทศไทยที่แบบว่า กลัวของสินค้าในร้านหายนะครับ เขาเลยแปะป้ายไว้รีวาย Stussy สีสนิม อันนี้เป็นตัวธรรมดาครับ ไม่ได้ Big E หรือว่าไม่ได้ แถบแดงส้มอะไรนะ ของแท้ยังไงรีวายดูแท้ดูปลอมยังไง เผื่อใครสงสัยนะครับ ดูป้ายก่อนนะครับ ป้ายRelax Fit Levi's อันนี้ค่อนข้างที่จะเหมือนของแท้นะครับ ถ้าเกิดรีวายไม่จำเป็นต้องดูลายที่ตัวกางเกงนะ เพราะบางทีมันอาจจะซีดหรือว่าอาจจะหลุด เพราะบางร้านบางทีก็รีวายตัวเก่าจะไม่ทำลายมาบนกระเป๋าด้านในนะครับ ดูตรงหมุดนะฮะ ดูตรงหมุด ดูตรงหมุด หมุดจะเขียน23239นะครับ แล้วก็มาดูตรงป้ายว่าหมุดมันตรงกันหรือเปล่า เพราะบางทีอ่ะของปลอมมันจะผลิตไม่ตรงกัน239นะครับ ของแท้ 100% ชัวร์ครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นเลขหมุดของ กระดุมกระเป๋ารีวายนะ ตรงนี้ก็จะเป็น239เหมือนกัน นี่ตรงนี้ เช็คได้ ตรงนี้ แล้วก็ของรีวายนะครับ ได้เก็บ เรียบร้อย นี่ เดี๋ยวต้องดู detail เยอะๆ นี่ครับ ก็จะมีกระดุมก็จะสลักเขียนว่า Levi Strauss นะครับ เสื้อชุบสีสนิม ไม่สนิมก็โคลน อ๋อ อันนี้เป็นของทอมมี่นะครับ เบอร์สากนะครับ เบอร์สากใครที่รู้จักนะฮะ แบรนด์ชั้นนำนะครับ ตัวนี้ดูดี detail ด้านหลังมีเข็มขัดด้วยนะครับ สวยจัด FUBU ครับผม FUBU The Collection นะฮะ ใครรู้จัก FUBU แบรนด์โคตรจะ Y2K นะครับ ขาแบ็กจอร์ด baggy สีขาวแบบ ขาวแบบโหโคตรจะขาวสว่างป้ายหนังนะ เป็นหนังแท้นะ ตรงนี้จะเขียนว่า FUBU The Collection Aesthetic Jean Collection สวยจัด แบรนด์ชื่อว่า Trick Girl นะครับ Trick Girl ตัวนี้เป็นทรง biker เป็นหนังแท้ที่ทำ detail ให้เหมือนแบบว่าหยาบๆหน่อยนะ ตัวนี้ก็สวยดีนะครับ เป็นแบบทรงแบบแฟชั่นผู้หญิงผู้หญิง กระโปรง Figment มาให้ด้วยนะครับ มีกระโปรงมาด้วย อันนี้เป็นหนังแท้นะครับ กระโปรงตัวนี้จะเป็นหนังแท้นะ Gap X กับ Winter Edition Outerwear อีกแล้ว สวยจัดจัดๆตัวนี้puffer สีเขียวขี้ม้า หนังแท้ครับ ตรงแขนเป็นหนังแท้ เสื้อเบสบอล Apply เสื้อเบสบอลนะครับ แขนเป็นหนังแท้นะ ตรงนี้จะมีรอยสีตกซักหายนะครับ เฟอร์รารี่นะครับ เฟอร์รารี่ oh shit Ferrari นะครับ ตัวนี้ โอ้โห ดูม้านี่ดิโห Puma X Ferrari นะครับ สวยมาก หนังแท้นะครับผมตัวนี้เป็นหนังแท้นะ ใช่ แล้วก็เป็นเวสนะครับ เป็นเวสหนังสีน้ำตาล เป็น Aesthetic Design Common Tag Standard นะครับ Less Custom High Speed อันนี้เป็นทรงผู้หญิงนะ ทรง detail แบบ Y2K หน่อย สวยมาก Nickel and เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นกางเกงของผู้หญิงเหมือนกัน detail ด้านข้างก็จะเป็นอย่างแถบๆอย่างนี้นะแอนฟูโอ้โห หัวกะโหลก Y2K ต้องจัดนะครับ Bad Outer Feel So อะไรสักอย่างนะ สวยจัดเลย b e l l y b e t o 3XXX โห แต่ป้ายแม่งสวยจัดเลยว่ะ ป้ายสวยจัดเลย โห detail เยอะนะ ดูดิ มีแบบแต่งเซอร์ให้ด้วยครับ เย็บเย็บเย็บปะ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  อันนี้คือร้านทำมานะ มันไม่ได้ขาดนะครับ คือร้านมันตั้งใจทำมาให้มันเป็นอย่างนี้เป็นนี้ของอะไรอะ่ะ เป็นหัวสิงโตนะครับ O Spell O ที่แปลว่านกฮูก spell นะครับ นกฮูกพ่นอะไรสักอย่าง โห สวยมาก สวยมาก ตัวนี้เป็นเอล crop นะครับ Deck Dive นะครับผม โห สวยจัดอะไอ้เหี้ย โอ้โห ทรงเหมือน Air Force เลยอะที่ผมเพิ่งขายไปอะทรง Air Force เลยครับ แต่ตัวนี้ไม่ใช่นะ เป็น Deck Dive นะครับ ตัวนี้เป็นของ Uniqlo Uniqlo นะฮะ สีน้ำตาล ทรง puffer ทรงขน Y2K Uniqlo ครับ ตัวนี้สีดำ Massimo ตัวใหญ่ ตัวใหญ่มากเลยอะ Carhartt นะครับผม Carhartt Overall นะครับ มันก็ตัววินเทจแหละ แต่ว่าไม่ได้เก่ามาก ถ้าเก่ามากเนี่ยจะมีเลขขึ้นตรงนี้นะครับ เป็นเลขปีบอกรุ่นบอกอะไรนะ จะขึ้นตรงโลโก้ ซึ่งตัวนี้ไม่มีนะครับ ซับในเป็นสีแดงสวยมาก ตัวนี้กระสอบนี้ค่อนข้างแพงนะ แพงเพราะ Carhartt ตัวเดียวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ดูดิ เท่จัดๆ ตอนนี้ก็ขอลากันไปก่อน สวัสดีครับ